ผมเจอกับคุณ rattaninza นะ มีแหวนใส่ด้วย คือแหวนใส่นี่ดูน่าจะรวยนะกว่าผู้เล่นคนอื่นนี้หรอ มรกตเหรอ โอเค เราต้องเดินม้าขวานะครับเพราะว่าเรามีตำราม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางอยู่นะครับ หนังสือจะขายไม่ได้ ได้หรือไม่ได้นะครับวัดกันที่คลิปนี้นะครับ คู่ต่อสู้ผมเดินเร็วมากเลยนะ เขาพยายามต่อตัว อาจจะเสมอก็ได้นะ เพราะว่าคู่ต่อสู้เราไม่น่าจะบูเท่าไหร่ บูกัน โอเค หลังจากวอลกันมาไฟใหญ่นะครับผมมองว่าผมได้เปรียบเล็กน้อยแต่ไม่มาก ผมแทงเลย ผมค่อนข้าง happy นะ เพราะว่า เรือเข้ามาได้ เขาน่าจะหาเสมอ แต่ผมว่าเขาหาไม่ได้หรอก เพราะว่าเรามีแต้มเด็ดนะ เรียบร้อย แต่ก็ไม่แน่นะ เพราะ defense เนี่ย888เลยนะครับ100 คนอีกตัว ผมไม่คิดว่า ขาวจะรับได้ เพราะมันเยอะ มัน เรือกับม้าโคนกับเม็ด ก็คือเรือโคนสู้ม้าเม็ดเยอะมากนะครับ นี่ไม่ได้กินนี่ ต้องลงนี่ เรือไปจับอินสอง หืม คุณ rattaninza เขาเดินเร็วเกินไปนะผมคิดว่า จบเกมนี้ผมน่าจะขึ้น 1,800 นะครับ ตอนนี้ผม 1795 นะครับ ก็ โอ้ เกมนี้ก็ถือว่าจบเร็วนะ
เบอร์ดี้เอสเปรสโซ่หอมละมุนกลมกล่อม
โอเคผม โอเคเจอใครเนี่ย เจอกับ user 193516 นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ มีผู้เล่นเยอะมากเลยนะครับ แล้วเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าคนไหนสนใจก็มาเล่นที่แอปนี้ตอนวันเสาร์เย็นๆ วันธรรมดาเย็นๆผมว่าก็ดีนะ ส่วนท่านใดที่สนใจหนังสือนะ หรืออยากสนับสนุนผมเนี่ย ไม่ว่าจะเพื่อสนับสนุนผมหรือเพื่อศึกษาหาความรู้เนี่ย ก็มาซื้อได้นะครับ มาขวาตีมาเทียมคู่กลาง ก็คือเปิดสูตรเลย เพราะว่า นะ เราค่อนข้างที่จะอิ่มตัวแล้วกับ อยู่ใน top level แล้วเราก็ต้องการที่จะเผยแพร่ความรู้ด้วย โอเคหุบเรือแต้มนี้เหรอ ผมไม่รู้ว่า เขา เดินเพื่ออะไรนะ แต่ก็เดินเร็วมากอยู่นะ เดี๋ยวผมลองแบบว่าไม่สนใจดูนะครับ ลองขึ้นไปก่อน แต่ต้องบอกก่อนครับว่าผู้เล่นระดับ 1,700 ขึ้นเนี่ยประมาทไม่ได้นะครับ เก่งอยู่ ผมคิดว่า ไม่รู้ว่า ยังไงแน่ ไม่ต้องกินก็ได้นี่สูงก็สูงไปนะครับไม่มีอะไร นะครับ สูงไปก็เท่านั้นนะครับผมเป็นคนที่ เอารอนะครับผม อาจจะเป็นเซียนที่ไม่เหมือนคนอื่นนะเพราะว่า ผมก็จะมีหลักการของผมนะ โอเค แต่นี่ผมอาจจะกลัวเสมอนะครับ เพราะว่าผมกลัวเขาทีมนี้แล้วมันจะ ติดหมดนะครับดูแล้วเหมือนคู่ต่อสู้เราต้องการที่จะเสมออยู่เหมือนกัน กิน ถ้าเรากินนี่กินนี่ไม่กินนี่หรอกคงกินนี่ ถ้าเราถอยเขาทิ่มกินกิน มาจากเบี้ยปิด อาจจะเอาเสมอเรา ทำไงได้เล่นกันดี ต้องคิดนานนิดนึงนะครับ คือเสมอนี่ง่ายดังพลิกฝ่ามือนะครับอย่างที่บอก เอาผมลองเล่นดูนะครับ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะ จบแล้ว จริงๆก็ไม่ควรเล่นนะ ไม่รู้เล่นไปทำไมเหมือนกันครับ นี่นะครับ เดินเพราะว่า อยากเล่น ฝืนๆนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่หน่อยเยอะอยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นไอเดียแปลกๆนะครับอาจจะไม่ใช่ตามตำรานะครับ น่าเกลียดหมดเลยถูกไหมฮะ ไม่ใช่เบสพูฟนะผมแค่ลองเล่นดู ก็ โอเค what is he doing นะ take take look นะครับ เรากินนี่ก่อนแล้วค่อยกลับมากินนี่ ผมคิดว่าขาวน่าจะชนะนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ชนะง่ายนะครับมันได้เปรียบแต่ว่ามันไม่มากนะครับ แต่ว่า anyway มันปิดหมดนะครับมันอาจจะชนะก็ได้นะครับ มันมีชาร์จอยู่ มันมีโอกาส โอเคถ้าเรากินนี่เราโดนเรากดคอมนะครับฉะนั้นเราต้องละเอียดเล็กน้อยนะครับ ปึ๊บจบนะ เราจะต้องรีบเดินนะเพราะว่า คนสู้เราปั๊มเวลาเยอะมากนะครับสังเกตเวลาไหมครับ8 นาทีเลยถ้าเราไม่คิดนะเขาจะเดินล็อกเป็นเซียนหาเสมอนะครับ จนนะประมาณนั้น แต่คงจะงงนะในแต้มของเรานะครับเพราะ ว่าผมทำอะไรนะครับเป็นเบี้ยแบบเป็นท่งเป็นแท่นไปหมดเลยนะครับ แต่ว่ามันทำได้เพราะว่าน้องนึกออกไหมครับสมมติว่าคู่ต่อสู้เขาเดินได้ดีแค่ไหนก็ตามเขาได้แค่นั้นแหละครับมันก็เป็นต่อแค่จุดเดียวครับมันไม่พอชนะครับก็เหมือนเป็นอารมณ์เหมือนกับผมมีเสี่ยงแต่ว่าก็ ถ้ามันไม่ได้จริงผมอาจจะตัดเสมอได้อะไรอย่างนั้นอุดได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ฟีลลิ่งนั้น อันนี้ผมก็ สบายๆนะครับเพราะว่า เม็ดตัวนี้มันไม่ได้ดีอะไรนะมาอยู่นี่ดีกว่า อะไรเนี่ยครับก็เดินเร็วมากนะ เดินเร็วมากๆจริงกินโคนโคนกิน กินลุก แล้วถ้าลอยเนี่ยกินนี่ หลบก่อนนะครับคิดไม่ออก คิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับ ไม่ถูก King Safety โอเคเขาก็หลบเหมือนกันนะครับ เซฟเหมือนกันนะครับ คนนี้เดินดีนะไม่ได้แย่ แล้วว่าคิงผมอยู่โดดเดี่ยวเลยนะครับ ก็เพราะว่า พลังโจมตีของเขามันไม่ได้น่ากลัวเลย นั่นคือสาเหตุนะครับ เลยอยู่โดดเดี่ยวได้นะครับ ชิวๆนะครับ This is fine. มานี่ผมอาจจะขึ้นเม็ดนะ เพราะว่า ไม่ได้อยาก คืออยากไม่ได้อยากถอยม้า แล้วเบี้ยก็ไม่ได้อยากฟรี เฮ้ยตอนนี้ถอยม้าได้หรือเปล่า ถอยได้ ถ้าเซฟมาได้ก็ดี โอเค What are you doing here? Make sense นะครับ โอ้เขาจะถ้าผมลงนี่ ถ้าผมถอยม้าเนี่ยเขาจะเอาม้ากินเบี้ยนะครับ โอเคเข้าใจได้ ผมประมาทไม่ได้นะครับ ผมจะต้องเสียสละมาละ เพื่อให้ขุนผมเซฟนะครับ แล้วก็การเรือด้วยเวลามันทะลุมา นี่คือเวลาที่เราไม่ได้มีตัวมาป้องกันขุนเราต้อง ละเอียดมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมเตรียมการจะเดินมาแล้วเวลากินผมจะเรือกิน ผมไม่กลัวเสียเรือ แต่ผมกลัวคุณจะตุย เพราะผมเป็นต่อไง ผมคืนได้บ้างนะครับ ไม่ได้เป็นไร ถ้าขึ้นไป ถ้ากินเนี่ยผมไม่กลัวนะ โคนผมขึ้นไปอีกเนี่ย สบายเลย แล้วเวลาเรืออัดไปข้างหน้าเนี่ยมัน แรง ตอนนี้มันยังไม่ได้เข้านะ คู่ต่อสู้เดินเร็วมากนะครับ เนี่ยม้าผมยืนมันก็เกาะเม็ดนะครับ ทำให้เขา จะซ้อนเรือก็ยังไม่พร้อม จะกินก็ไม่อยากกิน เป็นภาวะอีหลักอีเหลือนะครับ โอเค ผมบังคับเขาแล้ว นี่ผมปลอดภัย กินเอาโคนกิน กินเบี้ยก็ดูดีแต่ว่าผมไม่ชอบอย่างนึงคือเรือทะลุนะครับ เรือทะลุแล้วมันอันตรายนะ โคนกินเรือไม่ทะลุนะครับ สามารถเล่นได้ทั้งวันนะแต่ผมเอาโคนกินแต่ถ้าเอาเบี้ยกินผมต้องละเอียดมากเลยนะครับ ซึ่งเราเล่นไปบรรยายไปชิวๆเราอาจพลาดได้อยู่ แต่จริงๆพี่กินก็ดูดีดูดีหมด อะไรก็ดูดีทั้งนั้นนะครับ แต่คนกินเถอะนะครับใน จริงๆโคนกินก็ดีเพราะว่าเบี้ยตัวนี้เวลามันจะได้วิ่งไปเป็นเม็ดเงี้ยเป็น เบี้ยง่ายง่ายๆนะครับ กิน บล็อกไว้หมดเลยนะเห็นไหมฮะเข้าไม่ได้นะฮะ ตัวนี้จุดอ่อน ซ้อนเรือ ดูดี ผมคู่ต่อสู้เราเหมือนกับว่าโดน มัด อยู่ในรูนะครับมาของเขานะครับ ได้แต่รอวันพ่ายแพ้นะครับรอ เราค่อยเข้าไป แต่ก็เหนียวมากเลยนะไม่ได้อ่อนนะแต่ว่าผู้เล่นระดับ1,700ไม่อ่อนอยู่แล้วนะครับ maybe ก็อาจจะคิดถึงเรื่องการบุกมาซ้อนเลยแต่ว่าเขารู้อยู่แล้วว่าม้าตัวนี้มันจะกลับมาได้เสมอแล้วมันก็ แผนของเขามันก็จะไม่เคยสำเร็จนะแล้วถ้าเกิดม้าถอยเราไม่ควรเอาเรือออกเพราะว่าเขาจะมี sacrifice อย่างนี้เราก็แซกม้าแล้วม้าตีเราขุนลงแล้วหงายลูกกินกินกินพังไปหมดนะครับเพราะฉะนั้น ม้าต้องมาก่อน เรือออกทีหลังเวลากินได้ม้ากิน นะผมไม่ได้กลัวนะเวลากินเรือกินต่อให้ม้ามากินเรือได้ไม่ได้กลัวหรอกเพราะว่าม้าหนึ่งตัวละ3 2ตัวก็6นะครับเรือตัวละ5เบี้ยตัวละ1ก็คือเท่ากันนะครับกินไปแล้วอีกอย่างเขาไม่มีตัวมาตีผมขุนก็จะยืนแน่นบล็อกไปอย่างเงี้ยแหละ โอเค ไป นี่เรากดเข้าไป นะไปบล็อกตามมานะที่จะโดดมาตรงนี้กินมาก็ขุนกินไม่มีอะไรนะครับ ต้องดูให้เป็นนะครับ เป็นเบี้ยฟรี ไม่ก็มา แต่ตอนนี้ผม ready แล้วเห็นไหม ready จะบึ้มออกมาแล้ว อีเวนต์ผมอาจจะ เต็มไปหมดนะครับไอเดียที่ดีๆนะครับ ไปเรื่อยนะครับ Hit the rook นะครับ ฮิตต่อนะครับ โอ้เหนียวนะครับ ก็จะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วมันก็จะไม่ง่ายสำหรับเรานะครับ แต่ถ้าอย่างนี้ผมว่าง่ายชัวร์ เขารู้แล้วว่าเราจะระเบิดเข้าไปใส่เขา เราจะต้องแก้ปัญหานี้ก่อน เขาไฮคิงเลยนะครับ แล้วเราเข้าซ้ายเข้าขวาเข้าหน้าเข้าหลังนะครับ คู่สู้ต้อง defense ระดับ oh my gosh เลยนะครับ หมากรุกไทยมันอาวุธมันเบานะครับฉะนั้น คุณจะชนะได้เนี่ยจะต้อง ทำให้เขารับมือยากนะครับ เป็นไงไหม เพิ่มกองกำลังนะครับ มาตีตรงนี้ใหม่ โอเค the right time นะครับ ที่จะเบรกแล้วนะครับ แม่เข้าไปแม่เข้าไปโคนเข้าไป ได้ ถ้าใคร ชอบ นะก็สามารถกดไลค์กดแชร์ดูคลิปผมเยอะๆนะครับในการสนับสนุนช่องผมหรือจะซื้อหนังสือก็ได้นะครับหรือจะไปศึกษาก็ได้ได้หมดเลย เทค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 โอเค โอเคตอนนี้เรือลำบากแล้วนะครับ เราก็น่าจะได้เรือเขาน่าจะต้องเสียเรือแล้วมั้งโอเคเสียเรือแล้วนะครับ ก็ เขาเรือกินไม่ได้นะเรามีลูก โคนก็ยังแรงอยู่นะครับ กินม้าดีไหมเนี่ยก็ดูดีนะ พอชนะปลายกระดานนะเขาเหนียวนะครับ แล้วก็ anyway เราหมากชนะนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เพจคุณรู้กับเซนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GM รถทาง YouTube นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ